สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ นะครับ วันนี้เราจะผสมบทบาทเป็นเด็กช่างกันนะครับผม เด็กช่างเหมือนโฟคิงไง อันนี้กระทืบ อันนี้ต่อยอ๋อไม่ต่อยซ้ำแล้วต่อยธรรมดาเฉยอ๋อต่อยธรรมดาเฮ้ยมันต้องมีปืนเนี่ยเหมือนไอ้คนเนี้ย โอ้ยปืนปากกาเลยเหรอปืนปากกาเป็นสิ่งไม่ดี แล้วต้องไปหาเงินก่อนปะวะ เฮ้ยผมซื้อมาแล้วเว้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เขาเรียกว่า มีด ใช่มีดแต่ว่ามันมืด มีดหรือปลาฉลาม ไม่รู้ครับโอ้ยตีตรงนั้นตีกันผมจะไปช่วย ผมแบบคิงที่ห้า โอ้ยมึงเอ้ยมันมาคนเดียวตีมันดิเฮ้ยไล่ตีมันไล่ตีมันพวกเราเอ้ยอย่าปล่อยมัน มันห้ามในถิ่นเราอ่ะ เฮ้ยตามต่อตามต่อเอ้ยตู้ฝากไว้ก่อนเถอะมึง เดี๋ยวกูแงะตู้แป๊บนึง เฮ้ยมันมาแล้วมึงเอาไงวะเดี๋ยวกูแงะตู้แป๊บนึงมึงตีไปก่อน วันนี้สมแล้วสมบทบาทนะครับคำพูดคำจามันก็อาจจะ นิดนึงนิดนึงแต่ไม่มากหรอก เฮ้ยมึงเอาเหรอเอ้ยกูช่วยเพื่อนกูไอ้มึงเอาเหรอเอ้ยเสียบเสียบเสียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนเสียบ เฮ้ยตีมันอย่าไปยอมเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกูมาช่วยพวกมึงแล้วเอ้ยเอ้ยเอามันให้หมดเอามันให้หมดเอามันให้หมดเว้ยเอามันให้หมด เฮ้ยเจ็บเจ็บสวยสวยสวยเพื่อน เอาเพื่อนกูตายเอ้ยมึงลุกขึ้นมาทำไมวะ สามสามสามเออเออเออ โอ้ย ต้องสามต้องสาม เอามันให้หมดเพื่อนเอามันให้หมดเออ ไม่รู้ซ้ำไปเพื่ออะไรอ่ะ มันตายแล้วมั้ง โอ้ยสงสารมันอ่ะสามตู้ดีกว่า <laughs> กูจะเอาตังค์ ไม่อยากได้ชีวิตใครแต่อยากได้ตังค์ตอนเนี้ย เอ้ยพอแล้วเออโอ้ยพวกมึงเนี่ยโหดจังวะ เออวะกูสวมบทบาทโฟคิงนี่วะกูจะปาดีทำไมวะเฮ้ยไปตีนะสถาบันไปเลยไหม เฮ้ยไปกันเลยไหมเฮ้ยไปกันเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนมีคนเล่นปืน เฮ้ยมีคนเล่นปืนมีคนเล่นปืน โอ้ไอ้นี่แม่ง โอ้ไอ้นี่แม่งป๊อตโอ้ยแม่งเล่นปืนว่ะ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนกูเจ็บกูเจ็บ โอ้แม่งเล่นปืนนะแม่งเล่นปืนไม่ไหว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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บ อย่างนี้ต้องแอบซุ่มก่อนเป็นโจรมุมตึก โอ้แม่งมีปืนด้วย ถอยก่อนว่ะ มีอะไรให้กูซื้อมั่งเฮ้ย เด็กช่างมีดาบไมค์คราฟด้วยเหรอ เอ็งไปงัดมาจากไมค์คราฟเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ซากุไร เฮ้ยกูอยากได้ปืนอะ โอ้สนับมือ โอ้เนี่ย ของมันต้องมีของมันต้องมีเดี๋ยวผมไปดูปืนก่อนมีอ่ะ โอ้ยพี่ใหญ่ยืนคุมว่ะอันนี้ห้องเลยห้องพยาบาล โอ้ยไม่เอาไม่เอาเสียตังค์ ไม่ได้นอนฟรีแต่เสียตังค์ เฮ้ยมันเอาปืนกันมาจากไหนวะ เฮ้ยไปตีมันเลยเปล่าเฮ้ยไปตีมันเลยเปล่าเฮ้ย ผมว่าต้องเอาแล้วว่ะ โอ้ยมันมาหยามถึงที่เลยเหรอเออ เฮ้ยหยามเหรอมึงหยามเหรอเฮ้ยเฮ้ยผมใส่ ถึงจะมองไม่เห็นแต่กูก็ใส่ตอนเนี้ย เฮ้ยไอ้ไปมันหนีไปมันหนี เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยมึงมาดิ มาดิมาดิกูใส่สนับมือกูต่อย เออเออเออ เออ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 กูเจ็บกูเจ็บเจ็บ โอ้ยจะตายเอ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน โอ้ยเฮ้ยสถาบันเราช่วยหน่อยเด้อ เฮ้ยเพื่อนเอาดิ โอ้ยโอ้ยเพื่อนกูเอาเพื่อนกูเอาโอ้ยกูเจ็บ โหมันโคตรเจ็บเลยวะเอ้ยสวยเพื่อนสวยเฮ้ยซ้ำซ้ำมึงยังไม่ต้องซ้ำ จ้วงเลยกูจ้วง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  เก็บเงินเลยกูเก็บเงินกูไปแล้ว อะไรตีกันเพื่อเงิน25 บาทเลยนะ โอ้แม่งโคตรสมศักดิ์ศรีเลยตีกันแย่งเงิน25 บาท <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอแป๊บนึงขอรีตัวกัน150 บาทโอ้ยพักก่อน ไม่ไหวว่าตีเยอะเกินอ่ะ เฮ้ย map นี้แม่งก็มันดีเนี่ย เฮ้ยมี airdrop ด้วยเฮ้ย ในโฟคิงมี airdrop ด้วยเออ เดี๋ยววิ่งไปหา airdrop กันไหม เดี๋ยววิ่งไปหา airdrop กันนะ เฮ้ยลุกได้แล้วมั้ง ตอนนี้เรามีแต่อาวุธประชิดอะ อาวุธประชิดผมไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ มีปืนแล้วอุ่นใจกว่านะเอาผมว่า โอ้ยตรงนั้นมันตีกันเอ้ยเอ้ยเอาเด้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  เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอ้ยมึงเอาวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยถิ่นกูด้วยเว้ย เดี๋ยวเราไปพร้อมเพื่อนเราดีกว่าเอ้ยมีคนเป็นคนเปิดเอาเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้า เอาดิผมเพื่อนเปิดผมตามเพื่อนเปิดผมตามโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาเฮ้ยนั่นนั่นสถาบันมันเฮ้ย เฮ้ยเป็นมิตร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 เฮ้ยเลยเพื่อนเราเป็นมิตรเราเป็นมิตรมิจฉาชีพไงแม่งเลยมึงเอาเหรอ มิตรอะไรไม่มีหรอกมึงเสียบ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  ตายเลยสามสามสาม เออเออมึงห้าวไงเออ เออ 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 เออโอ้ย กูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูเริ่มเหนื่อยแล้วนะมึงตายอีกทีแล้วเออ โอเค นี่นะเอ้ยมันมีคนมีปืน คนคอนมีปืนไปแล้ว นี่ดู เออชูป้ายขู่เลยเอามาเลยเพื่อนนี่ กูเป็นหน่วยสนับสนุนหน่วยถือป้ายเอ้ยเพื่อนตีนอยู่เอ้ยอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันเออ เฮ้ยเอาเลยเว้ยจีจีเอ็นโดทีมกูยังโหดเอ้ยเอามาเลยเอ้ย อย่าไปยงอย่าไปหยองไปตีมันนะเส้นไปตีมันคาสถาบันเลย เอาเร็ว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 เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาไว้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  โอ้ยโคตรโหดตีคาสถาบันน่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเอ้า โอ้โหตังกู โอ้ยมันเข้าไม่ได้หรอวะเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมขอลองกดหน่อยนะ ขอถ่ายเงินถ่ายเงินอันนี้คือถ่ายเงิน ทำดีทำดี อะดรีนาลีนเหรอ โอ้ยฉีดอะดรีนาลีนแล้วไงอ่ะ โอ้ยได้รับพลัง15 วิโอ้โหรู้อย่างนี้ เอาไปตอนตีมันกับมันดีกว่า เร็วเกินไปว่าที่เราจะฉีดอ๋องั้นเรารู้แล้วเรารู้แล้ว อะดรีนาลีนในชีวิตจริงมันจะทำให้เราไม่สลบ เดี๋ยวผมคนเดียวเลยผมบุกไปตีเลย ตอนนี้กดเงินกันแป๊บนึง เฮ้ยเตะตู้เตะตู้ ATM เดี๋ยวมีใครมาเปล่า เอาตังมาเอาตังมา สวยโอ้ย86 บาท รวยแล้วกูรวยแล้ว มึงเจอปืนปากกากูแน่ โอ้โห400ขาดอีกบาทเดียว เฮ้ย เลยพวกเราเป็นมิตรกันได้นะเว้ย มิตรหาอะไรมิจฉาชีพมึงเอาเหรอ อีนี่เนี่ยอีนี่เนี่ย เออมึงเจอค้อนหน่อยนี่ไง กูตีนอนนอนเหรอนอนกูตี เอ้ยเป็นไงผมมามิตรอยู่แล้วครับ เฮ้ยผมอยากได้ตังค์อีกบาทเดียวฮะ ขอแค่บาทเดียวเลยตอนเนี้ย เฮ้ยพวกเดียวกันมันจะตีทำไมวะเฮ้ย เอาเหรอ เรานี่เราต้องอะไรอะดาบศิลา <laughs> สถาบันดาบศิลาเฮ้ยได้เงินมา100บางละจันบางละจันบางละจันโดนกูซื้อปืนแน่นอน500ทำไมซื้อไม่ได้อะ โอ้ยอันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ามาคมแฝด ได้เวลาแล้วมึงเจอคมแฝดกูแน่เอ้ย ก่อนที่เราจะไปเราต้องมันยังยกมืออยู่อ่ะงั้นเอาอะดรีนาลีนไม่ได้ เอ้ยไปตีมันเลยเปล่าไปตีมันเลยเปล่า ใครมันปาเลยวะ โอ้ยไอ้นี่มีปืนเอาดิเพื่อนกูมีปืนกูนำเลย ตีมันเลยไปตีมันเลยไปไปไป ตีเป็นค้าสถาบันนะพวกเรา วันๆไม่เรียนเน้นตีไม่เน้นเรียน จบมาค่อยกลับตัวความคิด ความคิดดีไหม เดี๋ยวโตค่อยกลับตัวตอนนี้ตี เฮ้ยผมจะเอาอะดรีนาลีนจากไอ้นี่โอ้ย กูอะโรงเรียนดาบศิลานะเว้ย เอาอะดรีนาลีนลงมา พูดง่ายหน่อยพูดง่ายหน่อยอะไรอะ พลังใบ <laughs> พลังใบกินเลยพลังใบครับ เฮ้ยตีแรงขึ้นนะเฮ้ยมึงเอาวะเอ้ยเพื่อนกูด้วย นี่เพื่อนกูด้วยเอ้ยมึงตีคาสถาบันเลย เป็นไงมึงเจอพลังใบกู ตาย ด้วยพลังแห่งใบไง อย่าไปคิดเยอะนะครับมันคือใบกระถินมันคือใบกระถินกินแล้วจะมีแรง เฮ้ยอย่าเข้าไปนะเว้ยมึงออกมาดิเอ้ยโรงเรียนเลยเนี่ยอสรพิษตีป้ายเลย เฮ้ยตีป้ายสถาบันมันด้วยเอ้ย ตีป้ายสถาบันเรียบร้อยไออสรพิษโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะเลย ใครจะมาช่วยกูบ้างเนี่ยเอ้ย โอ้โหพวกมันทั้งนั้นเลย เฮ้ยนี่มันสถาบันอื่นเหรอ โอ้โหสถาบันอื่นตีกัน เฮ้ยกูเอาด้วยเด็กกูเอาด้วยเฮ้ยกูใครไม่รู้กูเอาด้วย นัวครับเขาเรียกนัวในนัวในโอ้ยโอ้ยเฮ้ยล้มล้มล้มโอ้ย โอ้เรียบร้อยเลยจะห้าวเห็นไหมเนี่ยห้าวไง เป็นไงสนุกไหมสมบทบาทเป็นเด็กช่าง สำหรับผมสนุกมากเลยนะ เหมือนได้ระบายอารมณ์เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบแมปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรนะครับหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox นะครับหรือใครอยากให้ผมเล่นเกมแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว กูว่ากูจะสวัสดีแล้วแต่มันกลับซื้อไอ้ปืนปากกาได้ มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปยิงหน้าสถาบันเถอะผมได้ปืนปากกาแล้ว ปืนที่เขาล่ำลือเนี่ย เดี๋ยวผมบุกยิงเอ้ย อารมณ์เสียแบบทุบตู้ไม่ได้เดี๋ยวไปหายิงมัน โอ้ยมาหน้าสถาบันแล้วออกมาเดี๋ยว นี่ไงเจอแล้ว ยิงเลย ไงโอ้ยวิธี reload นี่ไง แล้วก็ reload โอ้ยมันไม่กล้าออกมาแล้ววะเฮ้ย อ้าวมึงเข้าไปทำไมล่ะไอ้เวรเอ้ยไปแล้ว ไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้ว